มะเขือพวงครับ อายุ เกือบสองเดือน ตอนนี้กำลังงามฝนตกเกือบทุกวัน ตอนนี้ติดแล้วโตแล้ว อันนี้ใครนี่
แม่ง
ไอ้แมกนัมใช่ไหม
ใช่
รู้จักไหมต้นอะไรเนี่ย
ต้นไหนแทง
<laughs> ต้นมะแข้งเหรอ เออเขาเรียกต้นมะแข้งนั่นแหละเรียกต้นมะเขือพวง
พอเอองอควง
เอออย่าไปเด็ดนะ เออเออกำลังงามครับ สวน นี่ก็ปลูกหลายอย่าง เอ่อถั่ว ข้าวโพด กล้วย อ้อย มัน แต่จะเลิกทำอ้อยทำมันละมาทำอย่างอื่นละ ตอนนี้ก็เล็งไว้ก็มะเขือพวงนี่แหละครับพื้นที่ตรงนี้ เก้าไร่ปลูกมะเขือพวงไว้เดี๋ยวมารอรอรอดูกันว่า ผลผลิตจะเป็นยังไงครับฝากติดตามด้วยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจอยากจะ ปลูกมะเขือพวงก็ สอบถามเข้ามาได้ครับยินดีให้คำปรึกษา ทุกๆกรณี ครับ ขอบคุณครับผม